ไม่มีเครดิต ไม่มีเครดิต ไม่ได้หมายความว่าติดแบล็คลิสต์นะคะ คนไม่มีเครดิตหมายความว่าไม่เคยมีประวัติการมีสินเชื่อกับสถาบันการเงินใด ๆ เลย เราเรียกว่าไม่มีเครดิตหรือบูโรขาวนะคะ ควรกู้กับแบงก์ไหนดีนะคะ เมื่อคุณเป็นประเภทนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยมีประวัติการเป็นหนี้ใด ๆนะคะ ในระบบเลยนะคะไม่ใช่เรื่องดี แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะคะ ในบางมุมเราอาจจะเคยได้ยินมานะคะ ได้ยินมาว่าเฮ้ยแบบไม่มีประวัติเครดิตไม่กู้แบงค์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกู้ซื้อบ้านไม่ได้ ไม่จริงทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงบางส่วน บางธนาคารการที่คุณไม่เคยมีประวัติในบูโรเลยก็คือตัดสิทธิ์เลยนะคะ อันนั้นคือเกณฑ์ของธนาคารบางธนาคารที่ถ้าคุณไม่มีประวัติเลยก็คือยังไม่เคยเห็นพฤติกรรม ไม่เคยเห็นการเป็นวินัยทางการเงินของคุณว่าคุณสามารถผ่อนชำระได้เท่าไหร่ เขาก็จะไม่สามารถไปคำนวณ scoring ได้บางธนาคาร แต่ก็โชคดีที่บางธนาคารก็ยังรับนะคะ ยังถือว่าคุณไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าอาจจะเป็น scoring การคำนวณอาจจะตกมานิดนึง สกอร์ตกมานิดนึง แทนที่คุณจะได้100คุณก็อาจจะตกมาที่ 90 80 นะคะ ไม่ได้บอกว่าคุณหมดสิทธิ์ ไม่ได้บอกว่าคุณหมดสิทธิ์นะคะ แต่ว่ายังมีธนาคารที่รับนะคะ เช่น ธนาคารสีชมพู ธนาคารสีส้มนะคะบอกกันคร่าวๆนะคะ ถ้าคือบูโรขาว เราเรียกว่าบูโรขาวไม่มีภาระในบูโรเลยนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับธนาคารสีชมพู เป็นธนาคารเพื่อประชาชนโดยทั่วไปที่ส่งเสริมนะคะ ให้คุณสามารถกู้สินเชื่อบ้านได้ อาชีพอิสระอะไรแบบนี้ก็ยังสามารถโอ้ยเหมือนพี่เอเชียนะ เพราะว่าพี่เอรู้สึกว่าผ่อนปรนที่สุดแล้ว คนบางคนอาจโดยส่วนใหญ่ข้อมูลโดยทั่วไปจะบอกว่าธนาคารเนี้ยยากเงื่อนไขเยอะเอกสารเยอะไม่ผ่านหรอกอะไรเงี้ยแต่พี่เอเนี่ยผ่านกับธนาคารนี้ลูกค้าเป็นจำนวนมากที่หมดหวังแล้วสามารถมาผ่านกับธนาคารนี้ได้ในอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป ซึ่งบอกว่ายากก็ยังเป็นเกณฑ์ที่ธนาคารสีชมพูรับนะคะ แล้วก็บูโรขาวก็คือสกอร์ตกมานิดนึง แต่ก็ยังให้ยังอนุมัติอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้คุณสร้างหนี้เล็กๆ น้อยๆผ่อนสินค้าก็ได้ ผ่อนโทรศัพท์มือถือก็ได้ เพื่อให้คุณมีประวัติในการเงินนะคะ ในระบบบูโรก็จะเป็นคะแนนที่ดีสำหรับคุณนะคะ